Pull day with me ค่ะ เล่นหลังฉบับความกว้าง
ส่วนตัวไม่รับประกันความ balance นะคะ
มาค่ะ อันนี้เป็นโปรแกรมที่เราจะเล่นในช่วงเพิ่มเนื้อนะคะ เปิดด้วยท่าแรกเป็น pull up ค่ะ ห้า เซตนะคะ สิบ rep ขึ้นไปค่ะ หรือจะเท่าที่ไหวก็ได้นะคะ เราเปิดท่านี้เหมือนเป็นท่า warm up เลยค่ะ เพราะว่ามันแบบปีกสั่นค่ะ
เร่าร้อนไปหมดเลยนะคะ
และท่าต่อไปนะคะ lat pull down ค่ะ หลายๆคนถามว่าถ้าเกิดว่าอยาก pull up ได้ทำยังไง จะใช้หนังยางช่วยก็ได้นะคะ แต่ว่าเราเล่นท่านี้นะ เราเล่น lat pull down ค่ะ
lat pull down เป็นท่าที่ดีมาก คือมันเป็นท่า basic ที่แบบ
ที่เล่นแล้วโดนปีกมากค่ะแล้วก็เป็น
ค่ะ
movement เดียวกับ pull up ค่ะ เราเลยชอบแนะนำนะคะใครอยาก pull up ได้ก็เล่นท่านี้
ในคลิปเพิ่งเคยเห็นหลังตัวเองชัดๆค่ะ
มีพัฒนาการนะเนี่ย ท่าต่อไปนะคะ close grip lat pull down ค่ะ อันนี้ก็เล่นหลังเหมือนกัน แต่พูดตรงๆว่าบางทีเราก็หา spot ที่มันโดนเป๊ะๆไม่ได้นะคะ เรามาแจกตารางแต่ไปหาฟอร์มที่ถูกต้องกันเองนะคะ และต่อมาค่ะมาเล่นแขนกัน bicep curl ห้า เซต สิบสองถึงสิบห้า reps ค่ะ แล้วก็ drop หนึ่งทุกเซตค่ะ
drop หนึ่งเพื่อให้ชีวิตยากขึ้นค่ะ
เรามักจะเล่น เจ็ดจุดห้า นะคะ แล้วก็ drop มา ห้าจริงๆ
ค่ะ
มีเล่น hammer curl ต่อด้วยนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายมา ห้า เซต สิบสองถึงสิบห้า rep เหมือนกัน แล้วก็ยังไม่หมดค่ะ มี straight arm pull down ด้วยค่ะ ห้า เซต สิบสองถึงสิบห้า reps ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันเล่นหลังกับแขนวันนี้
ช่วงนี้ก็ซ้อมวนไปเลยค่ะ ยังพัฒนาตัวเองเรื่อยๆ
จะก้าวใหญ่ให้ได้เลยค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย